ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีฝรั่งเศสก็ได้ปะทะคารมกันอย่างดุเดือดเลยนะคะ ผ่านรายการทางสถานีโทรทัศน์ค่ะ โดยเรื่องเศรษฐกิจเป็นประเด็นสำคัญที่ทั้งสองผู้สมัครก็คือประธานาธิบดีนิโคลา ซาโกซีและนายฟรองซัว ออนลองหยิบยกขึ้นมาโต้อภิปรายกัน ตลอดการโต้อภิปรายประธานาธิบดีซาโกซีก็ได้ปกป้องการทำงานของตนเองว่าช่วยให้ฝรั่งเศสหลุดพ้นจากภาวะถดถอย แต่อองลอง ตอบกลับไปว่าฝรั่งเศสกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตที่เลวร้าย อัตราว่างงานก็พุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์นอกจากนี้ยังถูกลดอันดับทางเศรษฐกิจอีกด้วย ซึ่งประธานาธิบดีซาโกซีก็ตอบกลับไปว่าอองลองเนี่ยเป็นคนที่ชอบพูดให้ร้าย ขณะที่ออนลองก็ตอบโต้ว่าซาโกซีก็ชอบปัดความรับผิดชอบนะคะ การโต้อภิปรายนี้มีขึ้นก่อนที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบ 2 จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่ายังบ่งชี้ไม่ได้ว่าใครจะคว้าชัยชนะ แต่จากโพลล่าสุดชี้ว่านายออนลองมีคะแนนนิยมนำประธานาธิบดีซาโกซีอยู่ 7 จุดค่ะ